อ่ะโอเคมาเราไม่ได้กลับมากับเกมนี้นานมาก หนีแอบหนีไปเล่นพาร์ทมูมา โอเคเดี๋ยวเรามาต่อจากไอตอนต่อไปตอนที่แล้วคือ บอกเลยว่าแบบ ปวดหัวปวดหัวมากยากมาก มาเราทีนี้มาตอนบทที่สิบเอ็ดแล้วสัตว์ประหลาด มนุษย์หมาป่ามาเรามาหมาป่ากัน เฮ้ยเบอร์นาร์ดเบอร์นาร์ดกับจูเลียต เอ๋ตัวละครใหม่ไงมีป่าอีกแล้วอันนี้อะไรอะพระจันทร์คู่กับหมาป่าแน่นอน อ๋อเบอร์นาร์ดเป็นหมาป่าโอเค อ๋อตัวเล็กก็เป็นหญิงสาวธรรมดาแล้วก็มียาพิษ กินเลยได้ไหมไม่ได้โอเค เบอร์นาร์ดดื่มยาพิษ นั่นต้องโหตกรักกันแล้วก็ผิดหวังแน่นอน ทำไงอะเบอร์นาร์ดก็กลายเป็นหมาป่าเหรอ แล้วก็ บังเอิญไปเจอกับโอ้โห แหม ก็น้องหมาหมาป่าแบบควบคุมสติตัวเองไม่ได้ก็เลยแบบจัดการ แล้วถ้าถ้าอย่างนี้เป็นไงต่อ อ๋อน้อง น้องขาดแล้วน้องต้องกัดตึ้งเลย อ่ะแล้วโอเคเบอร์นาร์ดกลับไปเหมือนเดิมแล้วก็ไปหานางปรากฏว่านางสิ้นซะแล้ว เบอร์นาร์ดเลยตรอมใจตาย โอเค มาตอนต่อไปมังกรเราจะได้เจอมังกรแล้วอะ มังกร ก็เซตเดิมๆใช่เหรอบาลอนอ๋อไอ้นี่แน่เลยนี่ไงปลอมตัวโอเค ราชินีสั่งจับกุมบาลอน งั้น งั้นต้องให้บารอนปลอมตัว แล้วก็ให้บารอนมาตะเอกับราชินี แล้วว่าไงให้ราชินีวิ่งไปฟ้อง โอเคราชินีวิ่งไปฟ้องนักสืบแล้วบารอนก็เอาชุดกลับไปเก็บที่เดิม ทีนี้นักสืบก็ไปเจอ อ่าทีนี้ นักสืบก็เลยมาจับบารอนโอเค ไม่น่าอะไร ตอนที่สามแวมไพร์เฮ้ยแวมไพร์ว่ะ จากตัวละครได้เติมไหมเฮ้ยไม่ใช่ว่ะแดคูล่า มีน่า จอนเฮ้ยตัวละครใหม่หมดเลยอะ หายจากการเป็นแวมไพร์มันจะมีกลางคืน มีอันนี้ ห้องลับใต้ดิน เป็น ห้องเอาไว้สำหรับแอบอ่ะมีตัวละครอย่างนี้ด้วยศาสตราจารย์ <laughs> อะไรกระเทียมเหรอ นี่โอเค หายจากการเป็นแวมไพร์งั้น ต้องให้ใครสักคนหนึ่งมาโดนโอเคมีหน้ามาโดน สีผมเปลี่ยนเลยอะเดี๋ยวตอน เออว่ะสีผมเปลี่ยนแล้วถ้า แล้วถ้าเอาจอน โอ้จอนจอนก็สีผมเปลี่ยนแฮะเอาจอนก็ได้ อ่ะฮะแล้วก็ อ่า โอ้ ทีนี้มีน่าก็เอามาเจอแล้วก็วิ่งไปฟ้องศาสตราจารย์ ให้เอา อ๋อให้เอาไปให้เดคูล่าใช่ไหมเอ่อ ต้องให้เดคูล่ามานอนแล้วมีน่ามาเสียบเอ้ยตายไปซะ แล้วก็เอาจอนกลับมาหา โอเค เรียบร้อย อ่าศาสตราจารย์อันนี้มีสองฉากจบเลย ศาสตราจารย์เป็นแวมไพร์ซะเอง ได้ปะวะ สัตว์ประหลาดถูกสังหารมีเบอร์นาร์ดกับบารอน ใครจะถูกสังหารละทีนี้ อ่า ถ้าถ้าเบอร์นาร์ดเจอบารอนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแสดงว่าไม่ใช่ฉากแรก ต้องให้ โอเคแค่ไม่มีอะไร ต้องให้สองสัตว์ประหลาดมาเจอกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะ น้องกลัวเยอะอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าไม่มีฉากนี้อ่ะอ๋อบารอนก็ซวย แสดงว่าต้องไม่ให้มีฉากนี้เท่านั้น อ่าฮะ แล้วทีนี้ ใครจะ อ๋อ บารอนก็บอกว่าเบอร์นาร์ดเป็นหมาป่านะ หรอหรือหรือว่าต้องเอากลับไปเปลี่ยนชุดก่อน อ๋อ ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วบอกว่า เบอร์นาร์ดเป็นหมาป่าแล้วศาสตราจารย์จะให้ปืนโอเค แล้วก็เอาปืนไปยิงเบอร์นาร์ด โอเค มนุษย์หมาป่าตายมังกรตาเอออันแรกอะคือมนุษย์หมาป่าตายคือเราที่เราทำส่วนมังกรตายคืออันที่เราต้องทำต่อ อ่า งั้นถ้า ถ้าแบบ ไม่มีฉากที่เปลี่ยนชุดแล้วก็อันนี้ออก เอ่อ แล้วทีนี้เบอร์นาร์ดวิ่งฟ้องศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ก็ให้ปืนไปฆ่ามังกรแล้วเบอร์นาร์ดก็เอา ปืนไปฆ่ามังกรโอเค ไม่ถ้าตายมันน่ารักจัง โอเคมาบทที่สิบสอง หืมอันนี้เป็นไทยตระกูลไทนี่วะเนี่ยแบบ สืบทอดต่อกันเป็นแบบต้นไม้เป็นอะไรเลยโอเคบทที่สิบสองละคร อีดิปัส อีดิปัสคืออะไร อีดิปัสเหรอ ที่สังหารบิดาและแต่งงานกับมารดาหึ ฮะ เดี๋ยวนะโอ้มันมันมาถึงมันก็ตึงแล้วอะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องเป็นงี้ โอเค ข้าคือบิดาของเจ้า ไท ไทนี่เป็นบิดาของเฮที่ โอเค แล้วทีนี้ คือ อันนี้คือยังไงอะ อ่า แล้วเอา พิกซี่มาแต่งงานกับไทนี่ แล้ว ซี่ เอามา โอเค เฮที่ จะแต่งจะรักกับพิกซี่ แต่พิกซี่บอกว่ามีไทนี่แล้ว แล้วทีนี้ เฮที่เลยโกรธมากเลยผลักไทนี่ลง แล้วก็แต่งงานกับพิกซี่ แต่ปรากฏว่าพิกซี่คือแม่ของเฮที่นั่นเอง อ๋อ ขุนแค้น อ่า ขุนแค้นกับ โอ้ กรีนี่เหรอ มีตัวละครใหม่เข้ามา อันนี้คือเข้าทรงแฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเนาะ อ่า ไทนี่แก้แค้นให้พี่ชาย พี่ชายแสดงว่าพิกซี่ต้องเอาออกแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าต้อง ถ้าจะรู้ได้ไงว่า เอากรีนี่มาเป็นป้าป๋าอะ แล้วเอา ไอ้กรีนี่มาใส่กับเฮที่หึ แค้นให้พี่ชายเหรอ เอ๊ะแล้วเดี๋ยวนะปกติเขาวางตัวนี้เป็นตัวร้ายอยู่แล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ แล้วทีนี้ เอ่อ กรีนี่กับเฮที่ก็ทะเลาะกัน แล้วกรีนี่ไม่พอใจเลยผลักไม่ใช่นั่นไง โอเค งั้นต้องเปลี่ยน อ่า เอาเฮที่มาเป็นพ่อ แล้วก็ เฮที่ เฮ้ย ไม่ เฮที่ต้องเป็นพ่อของกรีนี่ด้วย แล้วทั้งสองคนทะเลาะกัน แล้วก็ผลักตก เสร็จแล้ว ไทนี่ก็เข้าทรงหากรีนี่ แล้วกรีนี่บอกว่าเฮที่พ่อของข้าเป็นคนทำ เอาพ่อของ พ่อเดียวกันนี่หว่าลืม เอาแล้วผู้หญิงเกี่ยวอะไร ก็ เอ่อ ไทนี่เลยผลัก ให้เฮที่ลงแล้วพิกซี่เกี่ยวอะไร เอ๋ แล้วถ้าสมมติว่าเปลี่ยนจากกรีนี่เป็นพิกซี่หมดอะ ไม่ได้แฮะ เออ แล้วพิกซี่มาทำอะไร ซาโลมี่ ซาโลมีคืออะไร เฮที่ถูกลูกสาวสังหาร อ่ะ คราวนี้พิกซี่มีบทแล้ว โอเค บท fix ไว้ว่าพิกซี่จะต้องเป็นลูกของเฮที่เท่านั้น งั้นเอาเริ่มเลย มีความสัมพันธ์ใหม่แล้วอะ อ่า โอเค วางบทเรียบร้อย แล้วก็ สังหารลูกสาว คือไงอะ เอาพิกซี่กับไทนี่มารักกันแล้ว เฮที่ก็เห็นด้วย แล้วปรากฏว่าพิกซี่เปลี่ยนใจเหรอ เฮ้ย เอารับ รับทุกครอบครัวเลยเหรอครับ เอ้ย หรือว่าจะต้องเอา ไทนี่มา อ๋อ นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮที่ถูกลูกสาวสังหารสิ อันนี้มันแก้แค้นให้ลูกสาวงั้น อ่ะ เฮที่ เอ้ย ไม่ได้ดิ เดี๋ยวนะ อ๋อ อ่ะ ลองลองดูอันนี้อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ อืม เดี๋ยวนะ ลองกลับไปเป็นแบบเมื่อกี้ดูก่อน อ่า เฮที่ไม่พอใจที่เห็นไทนี่ไปมีคนอื่นอ่ะฮะ แต่ทรยศลูกทรยศลูกสาวตัวเองอ่ะฮะ เออเลยตัดสินใจให้ เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดสินใจผลักไทนี่ลง ปรากฏว่าพิกซี่ไปเข้าทรงหาไทนี่ แล้วบอกว่าพ่อเธอนั่นแหละเป็นคนฆ่าอ่ะแล้วก็ พิกซี่เลยรับไม่ได้เลยทำร้ายพ่อตัวเองโอเค แต่เขาแค่ปกป้องเธออ๋อแสดงว่าเดี๋ยวนะมันทำได้อีกอย่างหนึ่งเหรออย่างหนึ่งคืออะไรวะเนี่ย ถ้าไม่ใช่ กรณีนี้ เหตุที่จะฆ่า เอาเป็นว่าช่างมัน เราเราอยากกลับเปิดหัวกลับไปแบบเมื่อกี้อีกแล้ว โกรโด อ่ะฮะ อ่ะเอ๊ะ มี มีแค่อันเดียวอ่ะ มีฉากเดียว ใส่ฉากเดียวเลยให้หมดได้ไหมเนี่ย แล้วก็มีไทนี่กับเฮที่ไทนี่และเฮที่รอคอยตลอดไป ยังไงวะ อ่ามันมีแบบรอรอไปตลอดแล้วก็ แล้วก็มีจบด้วยการกลับมาพบกัน โอเคเราทำแบบ double โดยบังเอิญอีกแล้วครับย่า รู้ทันเกม โอ้ หัวกะโหลกเหรอทำไมมันดูแบบเป็นแบบพวกเอลฟ์เหมือนไอ้กลุ่มเมื่อกี้เลยวะ นิยายบทสุดท้าย เฮ้ยทุกคนมันจะจบแล้วเดี๋ยวสามีคลั่ง สามีคลั่งเอาแก๊งเดิมกลับมาแล้วผมไม่เจอกันนานนะครับ เอ็ดการ์สังหารภรรยาตัวเองมีแต่งงานยาพิษวายเข้าทรง เอ็ดการ์สังหารภรรยาตัวเอง แล้ว แล้ว ได้ยังไงวะเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ คนที่วางยาพิษมีแค่คนเดียวเท่านั้น ถ้าถ้าสมมติว่าให้เอออิซาเบลมารักแทนแล้วให้ เอโนล่ามาอกหัก ไม่ได้ว่ะ เอโนล่าต้องรับบทเป็นคนอกหัก แล้วก็วางยาใส่ อิซาเบลเอ้ย ใช่ อิซาเบลวางยาใส่เอโนล่า แล้ว เอโนล่าตายเหรอ ไม่ได้ดิ ต้องเอ็ดการ์สังหารภรรยาตัวเองสิ เดี๋ยวนะ อันนี้มันก็จะสังหารเอโนเอ้ยอิซาเบลสิ แล้วนางก็ไม่ยอมดื่มยาพิษตัวเองด้วย อืม แค่จะสังหารภรรยาตัวเองยังไงอ่ะ ได้ดิ เอ็ดการ์ต้องวางยาเหรอ อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ รีใหม่ เอ็ดการ์ต้องแต่งงานกับเอโนล่าเท่านั้น แล้วก็ต้อง ปฏิเสธอิซาเบลเหรอ แล้วก็ เอ้ย ไม่ดิ อิซาเบลเลยวางยา ใส่เอโนล่า เออ นี่ไง เดี๋ยว ใส่เอโนล่าเสร็จแล้ว เอ็ดการ์เลยต้องจำใจแต่งงานใหม่ ปรากฏว่าเอ็ดการ์เข้าทรง เออ แล้วปรากฏว่า เอโนล่าบอกว่าอิซาเบลเป็นคนทำ ก้าเลยวางยาใส่อิซาเบล โอเค คิดต้องนาน ฮะ แฮมเล็ตจิ๋ว แฮมเล็ตจิ๋ว อ้าว ว่าแล้วต้องเป็นพวกเอง ไทนี่สังหารลุงเพื่อแก้แค้นบิดา ไทนี่สังหารลุงเพื่อแก้แค้นให้บิดา อ๋อ โห เรียบเรียงกันยังไงวะเนี่ย อะไรอ่ะ บลูอี้ โอ้ มันทำไมเสียงเพลงมันดูจังวะ มันดูลึกลับดิ โอ้ยมัน เออ งั้นต้องไทนี่ต้องเป็น รุ่นหลานอะไรอย่างงี้ป่ะเดี๋ยวนะ ต้องจัดสรรครอบครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคนโอ้โห อ่ะน่าจะเป็นลุงได้แล้วนะ โอเค เอ่อ อ่า แล้วก็ให้ไอ้ใครสักกินนี่แต่งงานกับพิกซี่ แล้ว จำเป็นไหมเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วถ้าบอกว่า กินนี่เป็นก็เลยก็ได้นี่หว่า ไม่ต้องไป อ๋อ สังหารลุงเพื่อแก้แค้นให้บิดา เอ่อกรีนนี่จะรักพิกซี่ หรอแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็พิกซี่ปรากฏว่าโดนบูอี้สารภาพบูอี้เศร้า โอเคนั้นต้องเป็นเฮที่ตัวเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้งั้นเอาบูอี้มาแทน ให้บูอี้เป็นพ่อแล้วก็กรีนนี่กับเฮที่เป็นพี่น้องกัน แล้วก็ กรีนนี่ก็เป็นบิดาของไทนี่แล้วกรีนนี่ก็รักกับพิกซี่ พิกซี่บอกว่ารักกับกะ โอเครักกับกรีนนี่เลยทำให้อ่าให้ไหนเฮที่อยู่ไหน เฮที่ไม่พอใจ แล้วก็เฮที่เลยวางแผนสังหารกรีนนี่ ไทนี่เลยเข้าทรงไปถามพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ได้ผลมาว่าเฮที่เป็นคนทำ ไทนี่เลยแก้แค้นเฮที่ โอเคโหแม่งวุ่นวายอยู่ตรงเนี้ยจัดสรรครอบครัว แต่ก็หนุกดี รู้สึกเหมือนมีเรื่องให้ทำเยอะแยะ เรื่องที่ต้องสะสาง อ้าวเซ็ต อะ เดี๋ยวนะมีราชามาด้วยแฮะ และเชื่อนักสืบแม่เอ้ย ลูกยิงนักสืบเพื่อหนีคุก เฮ้ยยิงนักสืบได้ด้วยเหรอทำไงวะน่ะ อันนี้ก็รักกันดีอันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันจะต้องมีอ่าเจอแหละ มันต้องมี something เพื่อให้ ยิง ทำยังไงให้เดี๋ยวนะลุกจะยิงนักสืบข้อหาอันนี้เหรอ เออมันแสดงว่าตุ๊กต้องมาเห็นก่อนพอดีโอเคเลยทำให้ไม่พอใจ ก็ ลุกเลยไปหยิบปืนมายิงภรรยาตัวเองเหรอหรือว่าไง โอเคยิงได้ ถ้ายิงราชาก็ยิงได้เหมือนกัน โอเคยิงราชาไปก่อนแล้วกัน อ่าฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นมันก็โดนจับทันทีสิ เอ๊ะหรือว่าท่านดุกต้องเห็นด้วยจะได้รู้ ท่านดุกเลย เอ้ยไม่ใช่ ท่านดุกเลยมายิงนักสืบเลย โอเค เรามาถึงตอนสุดท้ายนะ การปฏิวัติแห่งรัก อืม <coughs> การปฏิวัติแห่งรักแหละอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อัศวินกับสาวใช้กำจัดราชวงศ์และคบชู้กัน อัศวินสาวใช้ ราชาและราชินี อ่ะฮะ ความสัมพันธ์ลักพาตัวหน้าผา อัศวินกับและกับสาวใช้ต้องร่วมมือกันเพื่อกำจัด ราชวงศ์แล้วก็คบกันต่อ ยังไงวะ อ่า อ่าราชินีเลยไม่พอใจอ่าฮะ แล้วปรากฏว่าราชามาช่วย แล้วก็โดนฟ้องว่าราชินีเป็นคนทำราชินีก็เอ้ยราชาเลยผลักราชินีลง อืมแล้วทั้งสองคนก็มีความสัมเอ้ยไม่ใช่ มีความสัมพันธ์แบบเปิดเผยเหรอ เออไม่ได้ฉันชอบเพศหญิง ไม่ได้นะฉันชอบราชาแล้วถ้าอย่างนี้มีโอกาสที่จะจับราชาขึ้นไหมไม่หรอ ไม่ได้ดิเดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะกลับมาลูปเดิม ยังไงก็ต้องต้องให้สองคนนี้มาคู่กัน ไม่หรือว่าลองเปลี่ยนเป็นสาวใช้ แล้วสาวใช้จะกล้าสาวใช้ก็ งั้นสาวใช้จะกล้าผลักตกหน้าผาไหมอะ สาวใช้ก็ไม่กล้างั้นยังไงต้องราชินีเท่านั้น แล้ว เอ๊ะ น่าจะให้ราชาดีกว่านะ เอ้ย อ่า เปลี่ยนอันนี้เป็นลักพาตัวก่อนดีกว่า เซฟตัวละครไว้ก่อน โอ้ย เอา เอาราชาข้างขึ้น โอเค ราชาแก้แค้น เสร็จแล้วก็ อ่า โอเค มันต้องกลับให้เจ้าชาย เอ้ย ไม่ใช่ใช่ ให้อัศวินมาช่วย อ่า แล้วทีนี้อัศวินไม่พอใจเลย จัดการราชา แล้วก็ อืม ยังไงล่ะเนี่ย ถ้าคบชู้กันแสดงว่าสองคนต้องมารักกันตอนจบ แต่สาวใช้ดัน โอ้ย เดี๋ยว สาวใช้ดันพัก โอเค อ๋อ โอเค เริ่มมาก็คือ ราชินีจับได้ว่าราชากับสาวใช้แอบมีชู้กันอ่ะฮะ แล้วก็ราชินีแล้วไม่พอใจเลยจับ สาวใช้ขัง พอ ราชามาเจอ ก็ เลยขังไอ้ราชินีเอาไว้ อ่ะ แล้วปรากฏว่าอัศวินมาเจอ ก็เลยไปผลักราชา ปรากฏว่าในเวลาเดียวกันสาวใช้ก็ผลักราชินีเหมือนกัน ทำให้ราชวงศ์ไม่เหลือผู้สืบครองแล้ว เลยสองคนนี้เลยมาคู่กัน ได้เหรอวะ ได้แหละ โอเค ตอนสุดท้ายจบแบบ ก็ไม่แฮปปี้เท่าไหร่นี่ อ๋อ เนี่ยที่เขาบอกว่ามงกุฎที่อยู่หน้าสุดท้ายของหนังสือ เอาละ ตอนนี้พิธีครับ ได้รับการแต่งตั้งแล้ว ไป ก็ อ้าว อ๋อ จ้า เอ้ย โอ้ย มันทำเหมือนกับว่าแบบใส่มงกุฎให้หัวเราอะเนี่ย ขยับติ๊ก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  โอ้ โอเค ในที่สุดก็ถึงบทสุดท้ายของหนังสือแล้วค่ะทุกคน อ่า เราถึงในบทส่งท้ายแล้ว ยอดเยี่ยม ในหน้าหนังสือเหล่านี้ คุณได้สร้างสรรค์เรื่องราวของความรัก ความทะเยอทะยาน การวางอุบาย และการแก้แค้น คุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคู่ควรกับมงกุฎและตำแหน่งนักเล่าเรื่อง บัดนี้ถึงเวลาปิดหนังสือเล่มนี้ ครุ่นคิดถึงความเป็นไปได้ในอนาคต และออกไปเติมเต็มหน้ากระดาษด้วยเรื่องราวของตัวคุณเอง แล้วก็จบบริบูรณ์ค่ะ เย้ เอ๊ะ มันมีหน้าสุดท้ายต่อด้วยอะ อะไรอะ อ๋อ เอ็นเครดิต อ๋อ แบบเหมือน feel เรายืมหนังสือ อันนี้คือแบบมันเป็นเหมือนหนังสือยืมหนังสือห้องจากห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยแบบ แปะวันที่เซ็นเอาไว้อะไรอย่างงี้ อยากเซ็นชื่อเราลงไปจังเลยอะ นี่ค่ะ ก็จบไปกับ Teller เอ้ย Storyteller เอ้ย เรียกชื่อผิดมาหลายตอนเลย โอเค ถือว่าเกมนี้คือสนุกนะ แต่แบบ มันก็จะมีบางช่วงที่ปริศนามันก็ยากก็ตามเกม puzzle อะเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันเนื้อหามันน้อยอะ คือแบบ ถ้าแบบเล่นแบบ เรื่อยๆเปื่อยๆแบบไม่ได้จริงจังมากนี่คือแบบหนึ่งชั่วโมงกว่าๆก็ไม่ถึงสองชั่วโมงก็น่าจะจบแหละ เออ แต่สมแล้วที่รอคอยมานาน คุ้มค่ากับการรอคอยแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ